เลิฟย o เลิฟอยู่กันเลยล่ะ I love you I love you I love you นานๆนานๆนานๆ I love you I love you I love you ต้องบอกภาษาอังกฤษใส่ก่อนเดย I love you I love you นานๆลูก I love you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  โอ้จำในภาษาอังกฤษเนี่ยมันเรียนภาษาอังกฤษเด้ I love you I love you เ네ึงื่อเลยแม่ทำหมามาว่า I love you เราจะเอาออกเด้เข้าใจไหมทำมาว่า I love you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  năn năn I love you, Mình chậm đại đại sáng nè. Tao bảo Lau thấy mẫn, mẫn xì ngông I love you con. I love you, tít cái vai đồn đồn. Mà là, I love you, giờ phaô ô I love you, I love you, I love you, I love you. I love you, I love you đồn đồn. Hưng, hừng hừng nà ไอเลิฟยูไอเลิฟยูเบิดมือเหรอเด้อไอเลิฟยูมาม่ากูคือบอกโลบอยู่ตายแม่มถึงแท้ทีเอาก็อยากให้ลูกจุ๊บกันดนๆดนเลิฟก,กันดนๆดนนะแม่ไอเลิฟยูชังไดห,หักกันชังไดหักกันก่อนภาษาไทยเราเด่นนะรักกันก่อนเร็วๆร,รักกันก่อนเนื้อเยื่มันจะจำนะ ไอตัวนั่นยังบอฟังภาษาไทยปันไดเอาหักกันก้อนสะนะันน่ะอันเดรียอันเดรียหักกันก้อนภาษาอีสานน้ำเน็ตเร็วๆไอเลิฟยนะูสันน่ะปุณะมันจำได้แต่ไอเลิฟยูภาษาอังกฤษเนี้ะนะตัวเขียวนะไอเลิฟยูแต่ตัวตัวเรืืองนี้ไอเลิฟยูก็จำได้ภาษาไทยฉันรักคุณเนี้ยรักมันก็จำได้เด้ภาษาเล่ามันกะ ฮักันมันจําได้เดนตัวเหลืองนะข้านั้นตัวเคียวเนี่ยจาได้แต่ภาษาอังกฤษอย่างเดียวหากันจังไดดหากันหากันเห็นบนยูแย้มมันบบกมันหันไปแล้วรักกันก่อนลูกรักกันเร็วๆรัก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 กันยังไงรักกันยังไงยูแยมมันจําได้เด้ i love you ขั้น i love you นี่นั่นจำได้ดี i love you i love you i love you ย you. ุ่ยใส่นี่เสีย i love you i love you i love you ยุ่ยใส่ผู้น้าหันไปอ่านอันเดียผู้น้า i love you i love you I love you I love you อันตัวสีเขียวคันว่า I love you แล้วเบยักว้างเบยักออกเด็กคันว่าเลิฟยูนั่นเพราะมันจำได้แต่ I love you ได้ตัวตัวสีเขียวๆเอามาทีหลัง I love you คัางในเลิฟยูแล้วมันมันสีหอมกันอยู่จังดนุน I love you อันเดรียวันนี้มาม่าสีเบ้าใสาสานเด้อ ฮักกันก่อนเร็วฮักกันก่อนทั้งใดฮักกันฮักกันฮักกันก่อนรูเลีลยงเลยฮักกันก่อนเร็วภาษา,ทาไทยเด้อเนี่ยฮักกันรักกัน,ร,กกนรักกันก่อนลูกภาษาอังกฤษเด้อเนี่ยภาษาอังกฤษเด้อเนี่ยมามาสิบอกว่าภาษาอังกฤษ i love you I love you ไปโมโม I love you I love you I love you ครั้งสอง I love you เขา่า I love you ในตัวนี้จำได้ตัวหนึ่งเฮ้ยพักได้เก่งจังเลยเก่งจังเลยนะลูกเนาะ น้องเมียวไม่มากวนลูกละลูกอยู่กับมาม้านะนี่แต่มาม่าในละกวดนลูกนะ่ะเข้าใจไหมนวิวเยี์เป็นสาวแล้วดีเป็นสาวเรวบอกง่ายเด้อลูกเคยเด้อเลยโทรมาเนาะต่อลูกออดมามามีไซ์เขา i love you i love you มามาบ่ไดเปิดแฟตเดี๋ยวเปิดแฟตกันเด้อจิวด i love you บอกไงแต่น้อสองตัวนี่มันมาเรียนรูปเจ็ดแปดเดือนแล้วเด้สักมือหนึ่งมามาจะเปิดภาษาให้เรียนหนังสือนั่งเรียนเอามานั่งเรียนบ่ไดแดดเม้มันกวนที่จริงเราเอามานั่งเรียนภาษาอังกฤษ่ะได้ซูมือ แต่ว่าแมวมันกวนมันกระโดกระเดีย่ยวมันเลยบ่มีสมาธิ I love you ลูกเคยมาก I love you เนี่ยนะนะ love you I love you ข้างใน love you นั่นจูบกันดีๆเบิดมือเลยคำว่าจำมันจำได้คำว่า I love you จำดีดีเลย I love you I love you คุณเด้เขาเลิฟกันเด้่น่ะเพราะเลี้ยนเลี้ยนอันอื่นบอกอันใดเนี่ยคัอว่า I love you เนี่ยจวด I love you จวดโหลดเอยวมามาตัดจังหน่อยก่อนมันโดนโพดเฝ้า I love you เด้อมามาอันพักจะบึดก่อนเด้อ